หมดแล้วฤดูกาลการดำนา นาท่งนี้ปีนี้ พ้อกันใหม่ปีหน้า คันบ่หว่านก็ดำ ขอบคุณอ้ายน้องที่มาซอยทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้อง มื้อนี้ดำนาเด้อ มื้อนี้ เบิ่งวิว มื้อนี้ก็วันที่ 16 มิถุนายน 2568 หาบบ่ทันได้แล้ว มาหาบถ่าเขาแต่เช้าพุ้น ทั้งปาดทั้งหาบ เอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบผู้เฒ่าแชนแนลอีกเด้อพี่น้องเด้อ วานนี่หลกกล้ามัดละ 5 บาทเด้อ มื้อนี้จ้างดำรายวัน 350 ปล่อย ปล่อยก็หมายความว่าเฮาบ่เลี้ยงเขา แต่ว่าน้ำในหาให้เขาอยู่ ก็ซื้อมาให้คือเก่าล่ะพี่น้อง น้ำใจเฮา เพิ่นมาซอยก็ได้ ก็น้ำใจก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาซอยคือเก่า น้ำแข็งน้ำหยังคือเก่า เอาเจ็ดคน เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่น่าจะแล้วอยู่ เจ็ดคน ก็บอกเพิ่นแล้วได้บ่ให้ห่าง ให้ดำธรรมดาไปหาที่
ให้เบิ่งดู เอาเท่านี้บ่ เบิ่งดู เอามาให้เฒ่าแก่เบิ่งดู
ที่บ่เป็นหยัง เฒ่าแก่ว่า ที่บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าอัน ดำนา ดำนาบ่ให้ยอมกล้า ไปค้าบ่ให้ยอมทุน เพิ่นว่า ก็บ่ปานใดล่ะ ก็ธรรมดางามๆ นั่นล่ะ เออ พอดีครับ
พอดีเนาะครับเนาะ ผมมักแต่ว่ากล้า
พอดี พอดี พอดี
เออ บ่ห่าง
กล้าดำ กล้าเป็นตาดำอยู่บ่กล้า
คัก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 สุแนว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ไทย
มาแต่ระยองนั่น มาเลี้ยงเพิ่นเด้อ ดำนาให้นั่นเด้อ
ไทยหมอบคักว่าหมอบกล้าบ่
มาแต่ระยองนั่น
คันแม่นมาก็สิแม่นมา อันฟ้าวมา อันมาลงทะเบียนนี่ล่ะ คันซั่น <laughs> มันสิบ่ได้เงินนำเขาปีกายนี่ ปีกายบ่ได้เด้
เปล่า มาถึงจังหวะ
ทะเบียนเกษตรกรเด้
บ่ได้ลงทางฟาร์มบุ๊กบ่
ลงอยู่ มันถ่ายรูปผัดบ่แม่นอันอีหยัง แต่เก่าก็เคยเฮ็ดอยู่ ก็ถ่ายนั่นแหล้ว มันคนละอัน แต่กี้พ่อใหญ่ยุทธมาถ่ายให้
แต่ว่าสวนยางคือบ่ได้หรอ
บ่ได้แล้ว เพราะว่ายางมันเป็นราคา อยู่ มันบ่มีงบ
บ่ได้เด้
สิให้พ่อใหญ่ยุทธแล้วมาถ่ายให้ ดีแต่อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ ครึ้มตลอด เอ้า ฝนตกบ่มื้อคืนนี่ มันคือต้นยางคือเปียก
เขาเจ้าก็บ่บาดเด้นี่
เออ บ่บาดก็เป็นจังซี่ มันบ่แดด พอดีงาม
กล้าก็แข็งมือพร้อม
มา 4 โมงเมื่อวาน
กล้าบ่แม่นอ่อนเด้อ แข็งมือพอดีดอก
พอดีบ่
เฮาตัดหางกล้าไว้พร้อมพอดีดอก
พอดีเด้อเจ้เด้อ เขาว่าพอดี
พอดี พอดี
พอดีบ่ท่านนี่
พอดีบ่
เออ เออ
ถามเราแน่
เริ่มสตาร์ท
แม่แอมอยู่บ่ติ
ได้ไปอยากได้ตู้เพ
เออ ข่อยลืม เดี๋ยวข่อยจึงโทรหาบักปอก
เออ รุ่นน้อยๆ 1,500 เด้อ
เออ เออ เดี๋ยวโทรหาบักปอก
ยามใดก็ได้ดอก
เออ เออ
ผมเด้อ ไม่ลอย
<laughs> ไม่ลอยผมบ่ เฮ็ดคลองน้ำพี่น้อง เฮ็ดคลองน้ำเด้อนี่เด้อ ดำไปท่วมสิเคิ่งแล้ว ท่วมสิเคิ่งแล้วพี่น้อง อันนี้เฮ็ดคลองน้ำอันนี้ มันตั้งแห้ง มันตั้งไหลดี ไฮ่ใหญ่นั่นเคิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เคิ่งแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว บ่เกินเที่ยงดอกไฮ่ใหญ่นี่ เฮ็ดคลองน้ำ เฮ็ดคลองน้ำ เอาถังแล้ว ใส่ขี้ดิน มันบ่คักก็เลยเอาตัวนี้ตื้มอีก เอากระสอบนี้อีก ตื้มอีก งามอยู่เลยล่ะ เป็นร่องเลิกอยู่ ฟ้าครึ้ม บ่ฮ้อน เราปล่อยงัวหนึ่งหั่น สิไปเบิ่งงัวแต่ก่อนจั่งสิลงมาตัดหางกาให้เขาเจ้า ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ ก็แล้วไฮ่นี่ก็ครึ่งกว่าๆแล้ว แล้วแต่เว็นนี่ดอกมื้อนี้ 4 โมง 4 โมงกว่าๆก็แล้วดอกมื้อนี้ บ่ฮอด 5 โมงดอก ไฮ่ใหญ่เด้ ไฮ่นี่ไร่กว่าพุ้นเด้อ ไฮ่นี่ ใกล้แล้วนะ อีกพุ้นละสองมัดก็แล้ว นี่ หว่านแล้วน้ำมาท่วมมาหยัง ไปหากล้ามาสามแซวซาอยู่นี่ ของเพิ่นน่ะ ของน้อง มีกล้าก็แฮงยากแล้วบัดนี้ หาซื้อกล้ากันแซวซาเดี๋ยวนี้ก็ได้คน ใกล้สิเที่ยงแล้ว 5 โมงครึ่งแล้วก็ พอดีไฮ่ใหญ่ท่วมสิแล้ว แล้วนี่ก็เกือบเที่ยงแล้ววะ ไฮ่นี่มันใหญ่เด้ มันสิเคิ่งท่งหมดเด้ ไฮ่นี่ก็ได้ โอ้ย
แล้วนั่นจะพักเลย
โอ้ย ยังน้อยเดียว
แล้วนั่นพักเลยเจ้าน่ะ ผมให้เจ้าย่างว่าเมื่อยดอก
สิเปล่งน้ำออกบัดนี้ เร่งน้ำระบายออกบัดนี้ เขาได้ล้างมือล้างหยัง วางหั้นก็สิได้อันนั้นไว้นี่ นะ
เฮ็ดยากเจ้าอยู่มาดึงไข่อันเอา
หมด 200 มัด หมด 200 มัด ทั้งพุ่นก็เหลืออยู่ดอกคือกล้า 400 ปลาย มีแต่ผู้มาถามซื้อกล้า บ่ได้ตกไว้ ไว้ถ้าขาย โอ้ย คนอยากได้กล้าว่าซั่น หลั่งมาถามผิดถือ แต่ว่าคันมันเหลือหลายก็สิเอาไว้เฉพาะถ้าซ้ำแล้ววะ เหลือนั่นก็สิให้เขายุ่นเอา บ่ได้ขายดอก ให้เขายุ่นเอา ค่าเขาลกซื่อๆ เหลือหลายปานใดดอก เหลือธรรมดานี่ล่ะ รอบบ่ายฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ยังสามไฮ่น้อยบัดนี้ ไฮ่นี่ก็สิแล้วแล้วนี่ ยังน้อยเดียว นี่รอบบ่าย อยากฮ้อนๆ จักหน่อย แต่ว่ามีลมอยู่ เหลือก็จักสิเหลือเท่าใด กล้าก็ได้
กำลังสิย่างเมือแล้ว
เหลืออยู่ดอก จักสิแม่นจัก 10 จัก 20 จัก 30 40
โอ้ย ยังไก่ปลามี
แล้วอยู่ดอก หว่าง 4 โมงปลาย
โอ้ย แล้วก็อวยกลับคืน สองเรื่องส่งอยู่เสียงแล้วกบง่วง
งัวก็ลงมาแล้ว เอายาย ยายอันหางกาไว้นำทาง
เบิ่งว่า
ให้มันเลียกิน กองไว้บ่ได้
มาแต่ไส
กองไว้เดี๋ยวมันสิเห็นแค้น
ครับผมนี่แหล้ว
กำลังลงมา ปล่อยเข้าสวนทางเทิง หญ้าบ่หนาปานใด แต่ว่าพออิ่มอยู่ดอก พี่น้อง บ่าย 3 แล้ว ฝนฟ้าครึ้มมาแล้วพุ้น เลี้ยงงัวเข้าคอก อิ่มแล้ว เข้ากินเฟือง พักผ่อนบัดนี้อิ่มแล้ว ดำนาใกล้สิแล้ว เรายังสองไฮ่ สองไฮ่ก็ 5 โมงพอดีแล้ว ยังไฮ่นี่ ยังไฮ่นี่กับไฮ่นั่น ยังอยู่สองไฮ่ ไฮ่นั่นก็สิแล้วแล้วนะ เหลืออยู่สองไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิได้ปิดฤดูกาลแล้ว ปี 68 นี่ ปีหน้าคันหว่านทันก็สิหว่าน มันจั่งบ่เปลือง ถ้าเฮ็ดนาดำนี่ มันซื้อข้าว ส่ำซื้อข้าวเจ้าของกินเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาดำนี่ เหลือไฮ่สุดท้ายเด้อ บัดนี้เด้อ จะถ่ายอีกบ่พอชั่วโมงก็แล้วแล้ว มันบ่แดดแต่ว่ามันร้อน คนงานก็เลยอ่อนแอกแลก
บ่เด็ดแต่ฮ้อน
<laughs>
เอา
คนงานก็เลยเมื่อยมันอบอ้าวฝนก็มาพอฝนล้นลิ้นอยู่นี่
ดิ้นให้เขาติด
ลิ้นโหลดแต่ว่าลิ้นทำขึ้นหรือแห้งก็จักหน่อยก็ได้ว่าแต่อย่ามาแห้งหลาย
แม่ใช้ทุ่งผ้าเจ้าแม่
โอ้ยฟ้ามืดครึ้ม นี่ตะเวน เริ่มสิ4 โมงแลงล่ะ เรียบร้อย มื้ออื่นจึงหาเก็บหาแตงบ่อนน้ำเซาะน้ำพังน้ำหยัง วานฝนที่ตกก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยฝนแดดออกแล้ว ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่เลยล่ะแต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่ามื้อแลง ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ติดตาม ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ขู่สู่คนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ